คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มี อากาศที่มันหนาว ทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดความไม่สบายเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็พยายามทำร่างกายให้อบอุ่น เพราะว่าร่างกายของเรามันหนาวนัก มันก็สามารถที่จะแตกดับได้ ร้อนนัก ร่างกายของเราก็สามารถที่จะแตกดับได้ เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานั้นต้องมีความอบอุ่น จึงสามารถที่จะดำรง ชีวิตของเราสืบต่อไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้มาเจออากาศหนาวๆ เราก็พยายามห่มผ้าอาภรณ์ต่างๆ ให้มีความอบอุ่น เนี่ยร่างกายของเรามันก็จะทรงอยู่ได้ เพราะว่าการที่เราจะรักษาร่างกายของเรา ให้สืบต่อ มีอายุขัยยืนยาวนาน ไปได้แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี้ก็เป็นของยากนะ ถ้าบุคคลใด ไม่มีบุญจริงๆ ก็ไม่สามารถสืบต่อได้นะ เพราะฉะนั้นเรามีอายุสืบต่อมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเรามากนะ ที่เราสามารถสืบต่ออายุมาได้ถึงขนาดนี้ เราได้ฟังข่าวทีวี เราได้ฟังข่าวทาง YouTube เราได้ฟังข่าวทาง อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ นี่ถ้าผู้ใดมีโทรศัพท์ ก็จะได้ เห็นข่าวการตาย การเกิดภัยพิบัติต่างๆนั้นมากมาย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เราสามารถที่จะรู้ข่าวในโลกของเราเนี่ย เราอยากจะรู้ข่าวประเทศไหน ประเทศไหน ประเทศไหน เราก็สามารถที่จะเข้าไปดู ในอินเทอร์เน็ตได้ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ที่มันเกิดขึ้นแก่คนทั้งหลายทั้งปวงในโลกของเรานี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาพิจารณา ดูความเปลี่ยนแปลงของโลก นี่เราอยู่ที่เดียว แต่ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะดูความเปลี่ยนแปลง ของโลกต่างๆ ว่าประเทศอเมริกา เขาทำอะไร ประเทศตะวันออกกลาง เขาทำอะไรกันอยู่ เขาทำ กิจกรรมอะไรบ้าง เราสามารถที่จะรู้ ข้อมูลต่างๆนั้นได้ บางวันก็มาพิจารณา สมัยนี้มันเป็นสมัยที่ โลกมันอยู่ใกล้กัน สามารถดูในโทรศัพท์ใน iPad iPhone อะไรต่างๆ ดูในคอมพิวเตอร์ได้ เมื่อเราเข้าใจในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็พิจารณาต่อไปอีกว่า คนทั้งหลายทั้งปวงที่เราเห็นอยู่ในโทรศัพท์ในคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย คนเหล่านั้นเขาสารวนสารเวียนกันทำอะไร คนเหล่านั้นมีความปรารถนาอะไร คนเหล่านั้นมีความมุ่งหมายอะไร เขาจึงทำกันอย่างนั้น เมื่อพิจารณาแล้วก็ได้เข้าใจว่าโอ้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นน่ะ มีความโกรธ มีความโลภ มีความหลง มีราคะ มีมานะ มีทิฏฐิ มีตัณหาต่างๆ จึงแข่งดี แข่งเด่น พยายามแย่งถิ่นกันอยู่ พยายามแย่งคู่กันพิศวาส พยายามแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ อันนี้เป็นส่วนที่ปรากฏในสังคมนะ ส่วนมากก็แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นส่วนมาก คนก็จะต่างกันโดยเชื้อชาติ แต่กิเลสคือความโกรธความโลภความหลงต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ต่างอะไรกัน ความโกรธความโลภความหลงนั้นมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม เวลาโกรธเนี่ยมันเหมือนกันหมด เวลาราคะตัณหาครอบงำมันก็เหมือนกันหมด เวลาโมหะครอบงำมันก็เหมือนกันหมด แล้วคนทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ดูหมิ่นดูแคลนกันเรื่องสัญชาติ ดูหมิ่นดูแคลนกันเรื่องเชื้อชาติ ดูหมิ่นดูแคลนกันเรื่องเผ่าพันธุ์ แต่กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่สำคัญที่เผ่าพันธุ์ นี่พระองค์จึงสำคัญที่กิเลสมีน้อยมีมาก เพราะฉะนั้น เมื่อคนทั้งหลายทั้งปวงหมดโลกเนี่ย มีกิเลสเหมือนกัน เมื่อมีกิเลสเหมือนกัน ความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายทั้งปวงหมดโลกเนี่ย จึงมีความปรารถนาเหมือนเหมือนกัน เช่น ปรารถนารูป ปรารถนาเสียง ปรารถนากลิ่น ปรารถนารส ปรารถนาสัมผัส ปรารถนาอารมณ์ต่างๆที่ตนเองชอบตนเองปรารถนา นี่คนบนโลกเนี่ยหลงอยู่ที่รูป หลงอยู่ที่เสียง หลงอยู่ที่กลิ่น หลงอยู่ที่รส หลงอยู่ที่สัมผัสนะ เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงกล่าวว่า คนหลงโลกก็คือคนหลงอารมณ์ คนหลงอารมณ์ก็คือคนหลงโลก ในเมื่อชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงนั้นปรารถนารูปปรารถนาเสียง ปรารถนากลิ่นปรารถนารสปรารถนาสัมผัสปรารถนาอารมณ์ต่างๆเนี่ย ก็หลงอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในอารมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นคนจึงหลงโลกคนจึงหลงอารมณ์คนหลงอารมณ์ก็คือคนหลงโลก คนหมดโลกนั้นก็ปรารถนาแต่สิ่งเหล่านี้นะ เมื่อเราปรารถนารูปปรารถนาเสียงปรารถนากลิ่นปรารถนารสปรารถนาสัมผัสปรารถนาอารมณ์ แล้วคนหมดโลกเนี่ย ก็ปรารถนาเหมือนกันหมด เมื่อปรารถนาเหมือนกันหมดก็แย่งกันกันนี่ รูปไหนที่ดีที่เด่นที่เลิศก็แย่งกันประเทศไหนที่มันมี ทรัพยากรธรรมชาติมากก็แย่งกัน เรียกว่าแย่งถิ่นกันอยู่นะ ประเทศไหนที่มันมี ธรรมชาติดีสามารถที่จะมี ผลประโยชน์ได้มากก็แย่งถิ่นกันอยู่ ยกทัพไปรบกัน แย่งถิ่นกันเหมือนกับ ในสมัยที่ล่าอาณานิคมเนี่ย ก็รบราฆ่าฟันกัน อันนี้เราว่ายุคแย่งถิ่นกันอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ย่างเข้าสู่ยุคแย่งคู่กันพิศวาส แย่งคู่กันพิศวาสทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าอันนี้เป็น สามีใคร อันนี้เป็นภรรยาใคร ไม่ได้คิดทุกวันนี้นะ มีความพึงพอใจกัน ก็คบชู้สู่สมกัน ศีลธรรมมันบางเกินไปศีลธรรมมันน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้จึงเป็นยุคแย่งคู่กันพิศวาส ไม่เลยว่าเป็นเมียใครสามีใครถ้าเราพอใจแล้วก็เอาเลยอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นจึงมีอยู่ทั่ว ทุกมุมแห่งโลกของทุกวันนี้นะ โลกของเราก็เลยเกิดความเดือดร้อน โลกของเราจึงเลยเกิดความสับสน โลกของเราจึงเกิดความวุ่นวาย โลกของเราจึงไม่อยู่เย็นเป็นสุข เพราะคนขาดศีลขาดธรรม ศีลธรรมมันบางเกินไป นอกจากนั้นก็เป็นยุค แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ประเทศไหนที่มีอำนาจอย่างเช่นประเทศอเมริกาประเทศรัสเซียประเทศจีนประเทศใดที่มีพลเมืองเยอะๆเนี่ย ก็จะออกกฎออกกติกาต่างๆมีการทำการค้าการขายมีการบริหารประเทศ เพื่อที่จะได้เปรียบประเทศต่างๆที่เป็นประเทศเล็กประเทศน้อยต่างๆสรุปแล้วประเทศใหญ่ๆนั้นท่านก็เรียกว่าเป็นประเทศมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นจึงแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ เพื่อที่จะปกครองโลก ปกครอง เศรษฐกิจ ปกครองการเมือง ปกครองการทหาร ปกครองการค้า อะไรต่างๆคือควบคุมโลกให้อยู่ในอำนาจของตนเอง ควบคุมเศรษฐกิจของโลกให้อยู่ในอำนาจของประเทศของตนเป็นต้น อันนี้เรียกว่าแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ คนทั้งหลายทั้งปวงตกอยู่ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย แต่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย มันเป็นอนิจจัง มันเป็นทุกขัง มันเป็นอนัตตานะ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คนหมดโลกนั้นแย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งปวงกล่าวมานี้มันตกอยู่ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็แสดงว่าคนหมดโลกนั้นเนี่ย มาแย่งชิงสิ่งที่มันไม่มีตัวมีตน มาแย่งชิงสิ่งที่มันไม่เที่ยง มาแย่งชิงเอาสิ่งที่มันเป็นทุกข์ คนหมดโลกนั้นมายึดเอารูป มายึดเอาเสียง มายึดเอากลิ่น เอารส เอาสัมผัส เอาธรรมารมณ์ ที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ลองคิดดูสิว่าคนเหล่านั้นนะ จะประสบกับความสุขไหม จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองไหม คนเหล่านั้นก็จะไม่สามารถประสบกับความสุขได้ ยิ่งแสวงหายิ่งเกิดความทุกข์ ยิ่งแสวงหายิ่งเกิดความพลัดพราก ยิ่งแสวงหายิ่งเกิดความโศก ความอาลัย ความอาวรณ์ต่างๆ เพราะแสวงหาสิ่งที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นคนหมดโลกนั้นนะ จึงไม่ประสบความสำเร็จ ตามที่ตนเองปรารถนา เพราะมันเป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่ถูก มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หลวงพ่อพุทธทาสอินทปัญโย สวนโมกขพารารามในอำเภอไชยาเนี่ย ท่านกล่าวว่าคนเหล่านี้เนี่ย ไม่ต่างอะไรกับคนบ้าหอบฟาง ก็หอบอยู่อย่างนั้นเนี่ย คิดว่าฟางเราเนี่ยมีค่ามาก ฟางเรามีราคามาก หวงแหนในฟางนั้นๆของตนของตน แต่คนที่มีปัญญาเดินมาอ้าว ผีบ้านมันหอบฟาง มันคิดว่าฟางมันมีค่ามีราคา เหมือนกับเราสำคัญว่า รูปมีราคานี่แหละ เหมือนกับเราสำคัญว่าเสียงมันมีราคานี่แหละ เหมือนกับเราสำคัญว่ากลิ่นว่ารสว่าสัมผัสว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ย มันมีราคานั่นแหละ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันตกอยู่ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะมีราคาได้อย่างไร เหมือนกับน้องสาวของหมอชีวกเนี่ย ซึ่งเป็นหญิงที่มีความสวยงามมาก เป็นหญิงโสเภณีนะ มีความงามมาก ผู้ใดจะนอนกับนางเนี่ย ต้องมีเงินหนึ่งพันกหาปณะเป็นอย่างต่ำนะ จึงจะได้เชยชมนางนะ ต่อเมื่อนางได้ถึงกาละคือตายไปเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสว่าถ้านางถึงแก่กรรมแล้วเนี่ย เอาศพของนางนั้นน่ะไปไว้ที่พระลานหลวงเสียก่อน หลังจากนั้นมาให้ประกาศผู้ใดจะซื้อศพของนางสิริมาเนี่ย ราคาหนึ่งพันมีไหม ไม่มีใครซื้อเลย ใครจะซื้อเก้าร้อยมีไหมใครซื้อแปดร้อยมีไหม ไม่มีใครจะซื้อหนึ่งร้อยมีไหม ใครจะซื้อห้าสิบกหาปณะมีไหมใครจะซื้อสิบกหาปณะมีไหม ใครจะซื้อหนึ่งกหาปณะมีไหมไม่มี ให้ฟรีๆใครจะเอาไหม ศพนางสิริมาเป็นคนสวยงามมากนะ ให้ฟรีๆก็ไม่มีใครเอา เนี่ยถึงสวยงามขนาดนั้นนะ ใครจะมาอยู่กับนางต้องได้เสียเงินเป็น เทียบเงินในปัจจุบันนี้น่าเป็นแสนเป็นหมื่นนะ ต่อคืนอะไรทำนองนี้นะ แต่เมื่อนางตายไปแล้วเนี่ย บาทเดียวก็ไม่มีคนเอา ให้เฉยๆก็ยังไม่มีคนเอา เพราะฉะนั้นคนที่หลงอยู่ในรูปเนี่ยจึงหลงอยู่ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในเมื่อรูปมันแก่มันเฒ่ามันตายมันแตกดับไปแล้วไม่มีใครอยากได้เลย ก็เหมือนกับว่าความปรารถนาของคนหมดโลกเนี่ย เป็นของศูนย์เป็นของว่างเปล่า เหมือนกับสร้างวิมานในอากาศมันไม่มีใครจะสร้างวิมานในอากาศได้ คนที่จะปรารถนาอะไรและสำเร็จตามความปรารถนาของตนเองจึงไม่มี ถ้าปรารถนารูปปรารถนาเสียงปรารถนากลิ่นปรารถนารสปรารถนาสัมผัสปรารถนาอารมณ์เนี่ย คนปรารถนาสิ่งเหล่านี้เนี่ยปรารถนาอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเป็นโลกแห่งความผิดหวัง ปรารถนาเท่าไหร่ผิดหวังเท่านั้น เพราะเราปรารถนาในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นมาแล้วจึงไม่สมหวังนะ มีแต่ผิดหวังเท่านั้นแหละ เป็นโลกแห่งความผิดหวังนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาพิจารณาธรรมเนี่ย เราจึงมองเห็นว่าคนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย เราคิดว่าเขาเจริญรุ่งเรืองเป็นฝรั่งมังค่า อยู่บนตึกสิบชั้นยี่สิบชั้นอยู่บนตึกห้าสิบชั้นร้อยชั้น ประเทศเขามีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ในจิตในใจของเขาเนี่ยก็มีความโง่เหมือนกัน คือตกอยู่ในอำนาจของความโกรธความโลภความหลงตกอยู่ในอำนาจของราคะมานะทิฏฐิตัณหาเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับเราเลยนะ ความโง่ของคนไทยความโง่ของฝรั่ง ความโง่ของจีนความโง่ของ คนตะวันตกตะวันออกอะไรต่างๆก็โง่เรื่องอำนาจของราคะโง่เรื่องอำนาจของโทสะ โง่เรื่องอำนาจของโมหะด้วยความโลภนะเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นกิเลสมันจึงอันเดียวกัน กิเลสคนไทยกิเลสฝรั่งกิเลส คนลาวเขมรอะไรต่างๆมันก็เหมือนกัน ราคะโทสะโมหะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เมื่อเราพิจารณาดูโลกแล้วเนี่ยโอ้มันน่าสงสารนะ จบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกแต่ผลสุดท้ายก็ตกอยู่ในอำนาจของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหาเหมือนกันหมด นี่มันเป็นในลักษณะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาส ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มาเดินจงกรมนั่งภาวนาเนี่ยโอ้ย เป็นบุญล้นฟ้าล้นดินนะ คนหมดโลกก็ยังไม่มีบุญเท่ากับเรานะ เพราะคนหมดโลกนั้นหลงอยู่ในรูปหลงอยู่ในเสียงหลงในรส หลงอยู่ในอำนาจต่างๆเราดูข่าวข่าวต่างๆมีแต่เรื่องกิเลสทั้งนั้นนะ มีแต่เรื่องความโกรธความโลภความหลง มีแต่เรื่องราคะมานะทิฏฐิตัณหาทั้งนั้นเลยนะ แต่จะมีการเดินจงกรมนั่งภาวนาได้สมาธิสมาบัติได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ไม่มีนะ หายากมาก ก็มีแต่ที่ประเทศสยามประเทศไทยของเราเนี่ย หรือไม่ก็มีอยู่ในประเทศที่นับถือพุทธศาสนาก็มีไม่ได้กี่ประเทศนะ ที่มีศาสนาสมบูรณ์นะ ศาสนาสมบูรณ์มากที่สุดในโลกเนี่ย ก็คือประเทศไทยของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราได้มาเกิดในประเทศที่มีศาสนาที่สมบูรณ์ นี่มันเป็นบุญอย่างมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม มาเดินจงกรมมานั่งภาวนาเนี่ย เพื่อเราจะไม่หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ที่คนหมดโลกเนี่ยเขากำลังหลงกันอยู่ เรามาเดินจงกรมนั่งภาวนาเพื่อที่จะไม่หลง ทั้งๆที่คนหมดโลกเนี่ยมีความรู้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ก็ยังหลงอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นเหล่านี้นะ หลงกันหมดโลกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จึงตรัสว่า เอถะปัสสติมังโลกังกิตตังราชรถูปมังยัตถภาราวิสีทันติ นัตถิสังโฆวิชานตัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้อันโอฬารตการตา ดุจราชรถ ที่คนเขายังหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ โลกของเราในวิจิตรด้วยบุญด้วยกุศล วิจิตรด้วยคุณงามความดี ทำให้โลกเนี่ยมีความสวยงาม อย่างเช่นคนเกิดมาแล้วมีหน้าตาดีมีผิวพรรณผุดผ่องอะไรทำนองนี้ กุศลมันตกแต่งให้เกิดความวิจิตรตกแต่งให้เกิดความสวยงาม ดุจราชรถของพระราชาที่ตกแต่งดีแล้วนะที่คนเขายังหมกอยู่ คนเขาคือคนไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน คนเขาคือคนที่ไม่รู้แจ้งซึ่งมรรคผลพระนิพพานเนี่ย ยังหมกอยู่กับรูปยังหมก อยู่กับเสียงยังหมกอยู่กับกลิ่น ยังหมกอยู่กับรส ยังหมกอยู่กับสัมผัส ยังหมกอยู่กับอารมณ์ต่างๆหมกอยู่นี้แหละ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ผู้รู้คือผู้รู้ในปัจจุบันธรรม ผู้รู้ในสมถกรรมฐานผู้รู้ในวิปัสสนากรรมฐาน ผู้รู้ซึ่งโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลผู้รู้ในอรหันตมรรคอรหันตผล ผู้รู้ หาข้องอยู่ไม่ คือเมื่อรู้แล้วก็จะไม่คล้อง ถ้ารู้ในมรรคที่หนึ่งก็ไม่คล้องในสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ถ้ารู้ในมรรคที่สองก็จะทำให้ทำลาย ราคะโทสะอะไรต่างๆให้ลดน้อยลง ถ้ารู้ในมรรคสามผลสามเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำลายปฏิฆะกับราคะเนี่ยหมดไป แต่ถ้าผู้ใดรู้แจ้งซึ่งพระอรหันต์บุคคลนั้นก็จะทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงให้หมดสิ้นไป นี่เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่ เรากำลังเจริญอยู่นี้เนี่ยจึงเป็นของบุคคลผู้มีบุญล้นฟ้าล้นดินนะ ถ้าไม่มีบุญล้นฟ้าล้นดินจริงๆไม่สามารถที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คณะญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ดีอกดีใจและอิ่มอกอิ่มใจ ว่าเราคนหนึ่งนี่แหละที่ต่างจากคนหมดโลก เพราะคนหมดโลกนั้นเป็นคนหลงนะ จะมียศมากบรรดาศักดิ์มากมีเงินมีทองมากมีกิจการงานมากขนาดไหนก็คนที่มีความโกรธมีความโลภความหลงดีๆนี่แหละไม่ได้ประเสริฐอะไรนะ ความประเสริฐก็คือความที่ผู้ใดละกิเลสความโกรธความโลภความหลง ราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทานได้มากที่สุด นั่นแหละคนประเสริฐ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าพระอริยะ คือผู้ห่างไกลจากบาปห่างไกลจากอกุศลห่างไกลจากกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดนี่เป็นคนประเสริฐจริงนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คณะญาติโยมคณะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน ได้หมั่นขยันในการเดินจงกรมนั่งภาวนา เพื่อที่จะได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานในอนาคตการอันไม่ช้าไม่นานนี้ วันนี้อาตมาภาพได้กล่าวธรรมมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ผู้ใดมีสมาธิดีก็ให้นั่งต่อไปผู้ใดมีสมาธิคลายแล้วก็กำหนดออกเพื่อเตรียมตัวแผ่เมตตา